ในหลวงทำไงครับ เห็นในหลวง ทูจ้าสวยๆก้มด้วย ทูจ้าครับ ทูจ้าครับ เอาใหม่เอาใหม่ นู่นในหลวงเสด็จ นั่งลงนั่งลงดีๆ กราบเป็นไหม กราบเป็นไหม ไหนในหลวงลูก ทูจ้าครับ นู่นในหลวงในหลวงทำไมลูก ทูครับยัง ทูครับ ทูครับใหม่สวยๆ ทูครับใหม่สวยๆแล้ว แล้ว เดี๋ยวให้กินน้ำทูครับอีกทีนึง มาทูครับในหลวงสวยๆอีกทีนึง โอ้โอ้น้ำหก เอาใหม่ ไหนทูจ้าสวยๆก่อน นู่นนู่นในหลวง ทูจ้าในหลวงสวยๆ สวยๆสิคะ ทูจ้าครับ ทูจ้าครับในหลวงแล้ว ทูครับก่อน ทูครับ ทูครับ นี่นี่นี่ในหลวงนั่นในในหลวงเสด็จ ทูครับ ทูครับสวยๆ ทูครับ ทูครับแล้ว โอเค นี่น้ำ น้ำอยู่นี่ สวัสดีครับยังขอบคุณครับ ไบร์ทครับ น้ำครับ น้องไบร์ทนี่น้ำลูก เปิดให้แล้ว แมวในขวด ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ อ่ะ มากินน้ำเร็ว เมาไหมเนี่ย ฮะ เมาหรือเปล่า ไบร์ทในหลวงมาเนี่ยเห็นไหมนั่นน่ะ แม่สวัสดีครับ อ้าวเมาเมาเมาจริงๆด้วย สวัสดีครับ โอ้ยเก่งจังเลย คนเก่งทำไงลูกปรบมือก่อน ปรบมือก่อนแล้ว เก่งไง give me five ไบร์ทมา give me five กับแม่ก่อน give me five เออ give me five ก่อน เร็ว give me five น้องไบร์ท give me five give me five ไม่ได้ให้วาด give me five เอ้ยเอ้ยอีกมาอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง give me five ก่อน เร็ว give me five บาย give me five ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ แม่ไปเที่ยวแล้วนะ give me five ก่อนแล้ว เดี๋ยวบิวก็ว่าหรอกมาเร็วมาหาแม่มา bye bye ไปแล้วนะครับ bye bye บายอย่าไปแกล้งพี่บิวสิลูก บาย พี่บิวนอนอยู่อย่าไปแกล้งพี่บิว give me five เร็ว ในหลวงไงในหลวงโอ้ในหลวง ในหลวงทำไง ในหลวงเสด็จทำไมคะ ลงดีๆ